บางทีมันก็มีสสขี้แอ๊กขี้อวดครับ คือ เป็นสสแล้วเนี่ยคิดว่าตัวเองบินได้ คิดว่าตัวเองบินได้ ตัวเองอายุรุ่นลูกเขา เห็นผบ.เหล่าทัพกันผบ.สูงสุดผบ.ทบ.ผบ.ทอ.ผบ.ทล.มันไม่ยกมือไหว้เขาเลย นะครับไม่ยกมือไหว้เขาเลย นะ ยืนทำท่าแอคอย่างเงี้ยผมหมั่นไส้เหลือเกินนะครับ คือถือว่าเป็นคนสนิทผู้ใหญ่เข้า พวกคางคกขึ้นวอ คือสนิทกับผู้ใหญ่เข้าคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ด้วย ยกมือไหว้ไปมันไม่ตายครับก็หวัดดีค่ะหวัด